ตัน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 
แตน
ตันตันตัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเราอยู่ที่ไหนแม่สวัสดีครับ
บ้านแอดมิน
อุ้ยอะไรอ่ะ กลัวไม่ตัวอะไรอ่ะ
บ้านบินบ้านดีตัวนี้
สวัสดีปุ๊บปั๊บอยู่ที่ไหนแนะนำหน่อยสิ
อยู่บ้านหนูค่ะ
บ้านแอดมินปุ๊บปั๊บนะครับ
ใช่อยู่ใกล้ๆงานที่เราเล่นเมื่อคืนนี่แหละ
แม่หันหน้าหน่อยปุ๊บปั๊บหันหน้ามาหน่อย หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
โอเค
แม่เอาย่าให้ตั๊กแตน
เอาอย่างตั๊กแตน
กินใส่วะ
ฮะ
อันนี้เลี้ยงขายหรือเลี้ยงกินเอง
ทั้งกินทั้งขายลูก ส่วนมาก
อืม
อ๋อเฮ็ดดีแท้
จะกินมากกว่า
ขายโลละสี่ร้อยแล้วเนี่ยพี่
ที่เพิ่นขายไข่เห็นบ่คะแม่
เหรอ
ค่ะ
โอ
อืมแต่ว่าเราไม่ขายไข่
้
เราเอาไข่ไว้เพาะ แล้วเราก็ขายตัว เพราะว่าตัวมันขายได้
อืม
ตัวมันขายดีลูก
ตลอด ตัวมันขายได้ตลอด แต่ว่าไข่อ่ะ
ขายเดี๋ยวนี้มันตัน
มันขายได้แค่ แค่ตอนแรก
เออ
ธุรกิจ
เราก็เลยได้ขาย
ธุรกิจ
ธุรกิจส่วนตัวแอดมิ
ไข่
โอเค
นปุ๊บปั๊บ
ไปดูด้านหลังสิเราพาไปดูด้านหลัง
อ๋อโอ้ยวันนี้บรรยากาศสวยมาก
ไหนวะ
อืม
บ้านแม่หลังเล็กๆนะลูก
ไหนวะ
นี่
โอ้ยร่มรื่นดีนะแม่
อ่า บ้านแม่หลังเล็กๆคุณ
สิ่งที่อยากจะทำตอนนี้ก็คือ
ไปเบิ้งคุณ
อยากอาบน้ำ
อยากอยากออนไปอาบกันดิไป
ไป
เดี๋ยวพี่ถ่ายเองเนี่ยไปเลย
ไป
เร็วๆด้วย พี่จะอาบแล้วเนี่ย อาบแล้ว
แม่บอกกีดาคือปล่อยมะนาว
กินไม่ทันไง โอ้ นึกว่ามีนิดเดียว
มีมะนาวตายหมดแล้ว ก่อนหน้านี้หนูทำเป็นสวนมะนาว
เออ
ตรงเนี้ยหนูทำเป็นสวนมะนาวหมดเลยขาย
เออ
ก็คือเก็บทีนึงเก็บวันหนึ่งอ่ะได้ทีละเป็นกระสอบใหญ่
เออ เออ ไอเราก็นึกว่ามีแค่หน้าบ้านที่ไหนได้ มีเป็นฟาร์ม
ใช่
อันนี้มีมีแค่นี้คือถือว่าเยอะแล้วนะ ใช่ไหม
ก็เป็นเงินจากเป็นมาลัยจาก จาก เอฟ ซี ค่ะหนูได้มาลัยมาหนูก็เอามาลงทุนให้พ่อกับแม่
อ๋อ อ๋อมัน
แล้วก็ไม่ได้ทำแค่นี้ทำ
มันกินหญ้าอะไรอะ
กินหญ้านี่ค่ะ ที่แม่ปลูกที่แม่ตัดให้เมื่อกี้
หญ้าวัวควายปะ
เนี่ยหญ้าเราปลูกหญ้าเอง
หญ้าวัวปะ ใช่ไหมหญ้าวัวปะ
ไม่ค่ะ เออใช่หญ้าวัวที่เขาซื้อหาซื้อกันนะคะ
มัน อืม อืม
เราปลูกเองเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารอะไรแล้ว
แต่วันนี้พี่จะได้กินไหมเนี่ย
แล้วก็ทอดรอแล้วพ่อกับแม่ทอดรอแล้ว
อ๋อเหรอเฮ้ยกินไม่เป็นอ่ะอ่าอันนี้ อันนี้ อันนี้ตัวเล็ก
อันนี้คืออนุบาลเพิ่งคลอด
อนุบาล แล้วก็นี่หัวอาหารเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่มีไม่ให้กินหัวอาหาร
อันนี้ไปเรียนมาก่อนไหมที่จะมา เรียนหมายความว่าเรียนเรียนการเลี้ยงอ่ะหรือว่าเรียนเลี้ยง
ก็ศึกษานิดนิดนิดหน่อยแล้วก็บอกพ่อกับแม่ทำ
เอาไอ้ปุ๊บปั๊บศึกษามาแล้วบอกพ่อแม่ทำ
อืม ใช่สามสี่เดือน
นี่ตัวใหญ่แล้วเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ไม่กล้ากินเลย
มันมีหลาย มันมีหลายรุ่นค่ะ
อืม
เยอะนะ
เนาะ
แต่ว่าในนี้มันเหมือนไม่เยอะเฉยๆมันเกาะกันอยู่ข้างล่าง
ใช่มันเยอะ มันเยอะมาก เอาจับมาดูสักตัวหนึ่งได้ไหม
อันนี้คือขายไปเยอะแล้วค่ะพี่
จับมาดูสักตัวได้ไหม
ได้ อันนี้คือเราขายไปเยอะแล้ว
อืมถ้าปล่อยได้ไหม
ปล่อยก็ได้
ตัวหนึ่งอ่ะขอขอทำบุญหน่อย
อุ้ยพี่มันออกทุกวันค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ เมื่อกี้หนูก็จับมันเข้าไปข้างใน
อืม
อ๋อแม่ไอ้นี่ไว้
ล็อกไว้
มันออกทุกวันพี่
ออกได้ไงอ่ะ
มัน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 กัดแล้วมันกัดมันเป็นรูอย่างเงี้ย มันก็ออกกันกว่าเราจะมาเห็นรู
อ๋อพี่ พี่เคยดูหนังเรื่องไอ้ที่ตั๊กแตนนี่แหละ เคยไหมหนังฝรั่งอ่ะ
ใช่ตะกแตนไอ
เออโคตรน่ากลัวเลยกูไม่กล้ากินตั๊กแตนเลย
ที่
จับแล้วมันจะบินไหม มันมันจะบินหนีปะ มันจะกัดปะ นี่ นี่ฮะ
อันนี้เลี้ยงมา อันนี้น่าจะเดือนที่
นี่ประมาณกี่วัน
อันนี้น่าจะเดือนที่สามสี่แล้วค่ะ
อ่ะถ้าถ้าพี่เปิดปุ๊บมันจะบินไปเลยปะ ถ้าเปิดมือ
บินสิพี่
อ่ะเดี๋ยวปล่อยทำบุญนะครับ
ทำบุญแต่ว่าพี่ก็จะไปกินมันเหมือนกันนะ
อ้า อย่าพูดอย่างนี้สิ นี่ นี่ฮะ เราจะปล่อยตั๊กแตนนะครับทุกคน แตนโอ๊ยไปแล้วนี่
อันนี้ อันอันนี้ก็เป็นกรงอันนี้ก็คือเป็นกรงรุ่นเล็ก
นี่โชคดีนะ ของงวดนี้ด้วยนะจ๊ะ
พี่
ขอเอ้ย ฮะ
อันนี้ก็คือเป็นกรงรุ่นเล็ก
อืม
ใช่
เปล่า ถ้า ถ้ามันไปสู่ธรรมชาติมันจะแล้วมันจะอยู่กับธรรมชาติได้ไหม
อยู่ได้ค่ะ
อืม มันก็อยู่แถวนี้แหละเนาะ
ใช่
จับได้ก็จับได้เนี่ย เนี่ย
มันยังไม่แข็งแรงไงคะพี่เอาออกมา
อืม อ๋อ
ปีกมันยังไม่แข็งแรงเลย
อืม แล้วมันเอาไว้เลี้ยงเนาะ ความจริงก็จับได้เนี่ย โอ้ มีบอลสี มีอะไรเยอะแยะมากมาย บรรยากาศ
แล้วก็ปลูกอันนี้ไว้กินเองค่ะ
ก็ อะไร
เนี่ยคนอีสานเขาชอบ ผักขะแยง
อ๋อ หอมดอกผักขะแยงใช่ป่ะ อันเดียวกันป่ะ
ใช่ ปลูกไว้กินเอง
อืม
เพราะว่าบางทีมันไม่ใช่ เวลาของมันไม่ใช่หน้าของมัน
อืม อืม ก็อย่างนี้แหละ อ่ะ โอ้ย บ้านนี้ที่นอนเยอะจังเลย เนี่ย ที่นอนในตู้อะ
กระเป๋าใครละลูก
กระเป๋าผมครับ เขาเรียกว่าที่นอนอะไรปุ๊บปั๊บ ที่นอนพับอะ
ที่นอนผิดค่ะหลายปีแล้วตั้งแต่ย่าหนู
ก็คือคนสมัยก่อนเขาจะชอบ ชอบซื้อเอาไว้
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ซื้อทำเองค่ะ
ทำเอง
แม่
อัน
อืม
แม่ท้อ
อันนี้ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดค่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้คือตอนที่หนูเป็นเด็ก
อืม
ย่าทำได้ได้ทำช่วยได้อันนี้อยู่แต่ว่าอันนี้คือหนูเกิดไม่ทัน
เคยนอนแบบนี้อยู่
ตั้งแต่หนูเป็นเด็ก
เคยนอนแต่ไม่ใช่แบบนี้
เปิดพัดลมลูกเปิดพัดลม ร้อนมันอบอ้าว
อืม
ไหนพอ
เออ
ก็ไปประชุม ประชุมธกส
โอ้ย มีโทรทัศน์เหมือนพี่เลยบ้านพี่
อีกเครื่องนึงขายให้เขาไปแล้วค่ะเขาขอซื้อเครื่องนั้นเก่ากว่านี้ค่ะใหญ่แล้วก็เก่า
อืมแสดงว่ารวยเนี่ย
ใหญ่มาก แล้วก็เป็นแบบหมุนปิ๊ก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 
เออ แตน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 
สมัย สมัยก่อน
ตั๊กแตนโยงโยง ขอชิมหน่อย นี่ฮะ สดจากฟาร์มนะฮะ ไม่ได้สดจากสวนนะฮะ อืม อืม
อร่อยไหมพี่
พอไปเห็นเป็นตัว พอไปเห็นในฟาร์มแล้ว รู้สึกไม่ไม่กล้ากิน
อันมือแรกเล่นไทยสั่น
มื้อแรกหยุดจ้ะแต่ว่าต้องไปกรุงเทพเพราะว่ามื้ออื่นเรียนอยู่กรุงเทพ
เอามื้อนี้บ่ได้นอนบ่นี่
อืม
บ่อยากไปนอนกรุงเทพไปกรุงเทพเลย
ไปตอนกลางวันเลยน่ะ
ขอ ขอข้าวเลยจ้ะ
พี่นี่ตำสดๆนะ
เอาไปเอาเขาเอาเขาเหนียว
พี่ไม่กิน
หืม
พี่ไม่กิน
เหรอ
มีข้าวสวย
คนไทยกินบ่เป็นดอก
อืมแม่ยังมาว่า ของมากเรา
อันนี้เหรอ พี่กินไม่เป็นจริงๆ พี่ไม่แตะเลย
จริงเหรอ
จริง
เอ่อตั๊กแตนนั่นเหรอ
อ๋อเปล่าครับ
เจ้า
อ๋อแก้วปลาแดก
เจอประเดี๋ยว
ทำไมออนไม่มากินข้าวก่อน
อ้าวข้าวเยอะ
ขอบคุณครับ
มาออยแม่มากินข้าวก่อน
มันโอ้ยใครๆก็อยากอาบน้ำมันเหนอะหนะกันหมดแล้วเนี่ย
อืมอาบน้ำเอ่อบ่พากันนอนหน่อยเปิดห้องแอร์นอนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวจะเดินทาง
นอนห้องไอ้ป้าปะแหละ
เดี๋ยวเดินทางครับเดี๋ยวเดินทางไม่รู้ยังไงนะอาจจะเป็นแผนก็ได้
เดินทางค่ะ เพราะว่าหนูนัดหมอไว้
หมอเลย
นี่ไงหมอรักษากรามหนูนี่ไง
อืม
กรามมันติดกรามอ้าปากไม่ขึ้น
อืมอืม เนี่ยครับ
มื้อแลงบ่ได้เรียนใส่บ่
บอแต่ว่าได้ไปกรุงเทพ
อืมตอนบ่ายแมันบ่
บ่บายแล้วกินข้าวแล้วก็ไป
ให้น้าเบิ่งโทรศัพท์ให้
เออแม่น
น้าไล่ลงไล่สิบโมงน้าก็สิมาพี่ดอกกำลังเรากำลังไล่อยู่
น่าอยู่ไสซั้น อื
อืม
มพากันไลฟ์แข่งกัน
ไหลเลยไหลไหลทำเลย
ไลฟ์สดเปิดการมองเห็นทำคลิปเรียว
อืม
เอาคือว่าเปิดพัดลมลูกมันร้อน
นี่มาไปเปิดแต่บน
ทำไมแม่ใส่ชุดอะไรชุด ข้าราชการทำอะไรอ่ะ
ไหนคะ
น่ะ
แม่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนี้เป็นอยู่ปะ
ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ
เกษียณได้หลายเดือนแล้วลูก
อ๋อ เขามีเงินเกษียณไหม
ไม่มี
อืม
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่พอเป็นโอ้ยหลายอย่างค่ะพี่
อืมอสม
อืมไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดเลย
แม่ทำหน้าที่หลายอย่าง
อืม
รู้อะไรเป็นอะไรไม่ได้หยุดเลย
อืม
ทำให้เพื่อชาวบ้านเฉยๆไม่มีรายได้หรอกเดี๋ยวนี้
อืม อืม ปกติบ้านมีข้าวเหนียวอยู่แล้วใช่ปะ มีข้าวสวยปะ ไม่ไม่มีเลยไม่กินเลยหรือว่าไง
เอาแล้วขึ้นบ้านไม่สิได้มาบ่สั่น
แค่ไม่กิน
ฮะ
อืม
มื้อใดแม่
กับออกพรรษาแล้วนี่แหละ บางทีก็ซาสุดก็สิประมาณปีใหม่
ให้ได้มื้อก่อนจั่งสิได้ลาถูก
เออเพราะว่าอัน
บ้านบ้านปุ๊บปั๊บเหรอ
บ้านข้างหน้านู้นค่ะ
บ้านปุ๊บปั๊บใช่ป่ะ
ขึ้นขึ้นบ้านไหม
อืม เอาน้ำเย็นๆมาสิ ผมอยู่
ใช่หิวน้ำเหรอ
อ๋อเป็นกระติกแบบที่บ้านผมก็ทำเป็นกระติกแบบ
นี่ไม่เป็นอันนี้ก็ได้
แม่แช่ไว้อยู่
น้ำแม่น้ำยังสีดำๆไหม
อืม
คอลลาฟิลอ่ะไม่กินแม่ คอลลาฟิลของกิฟฟารีนแม่มีคอลลาฟิลไหม
โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ
แม่กินคอลลาฟิลไหม สามสารเนี่ยสามสารที่เอาไม่